เพื่อนๆ เคยได้ยินชื่อแม่น้ำซีตารุมในอินโดนีเซีย หรือแม่น้ำแกงเจสในอินเดียไหมครับ แม่น้ำเหล่านี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาน้ำเน่าเสียในหลายประเทศที่กำลังเผชิญกับทั้งการเติบโตของอุตสาหกรรม และการขาดระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐาน สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิ คลิปนี้เราจะพาไปสำรวจ ห้า อันดับประเทศที่มีมลพิษทางน้ำ Water Pollution ในระดับวิกฤตที่สุดในโลก โดยเราจะอ้างอิงจากข้อมูลการจัดการน้ำเสีย และสถานะของแม่น้ำสายหลัก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ ห้า จีน China มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ กับประเทศจีน ในฐานะโรงงานผลิตของโลก จีนเผชิญกับปัญหามลพิษทางน้ำอย่างรุนแรงมาหลายทศวรรษ จีนมีปัญหามลพิษจากของเสียอุตสาหกรรม และน้ำเสียจากเมืองใหญ่ที่ไม่มีการบำบัด โดยเฉพาะการปนเปื้อนในแม่น้ำสายสำคัญ อย่างแม่น้ำเหลือง Yellow River และแม่น้ำอื่น ๆ ซึ่งมีสารเคมีและโลหะหนักจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก แม้ว่ารัฐบาลจะมีการลงทุนในระบบบำบัดน้ำเสียครั้งใหญ่ แต่ก็ยังไม่สามารถตามทันอัตราการเติบโตของอุตสาหกรรม และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆคิดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว คุ้มค่าหรือเปล่า เมื่อต้องแลกมากับความเสียหายต่อแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ อันดับที่ สี่ ปากีสถาน ปากีสถานครับ ประเทศในเอเชียใต้ที่มีปัญหาวิกฤตด้านน้ำ ทั้งการขาดแคลนและคุณภาพของน้ำ ปากีสถานมีปัญหาหลักจากการขาดระบบสุขาภิบาล และการบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐาน โดยมีสัดส่วนของน้ำเสียจากครัวเรือนและอุตสาหกรรมจำนวนมากถูกปล่อยลงสู่แม่น้ำและแหล่งน้ำโดยตรง ซึ่งรวมถึงสารเคมีจากโรงงานฟอกหนังและสิ่งทอทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาการปนเปื้อนของน้ำดื่ม และเป็นสาเหตุหลักของโรคที่มากับน้ำ เพื่อนๆทราบไหมครับว่า ในประเทศที่พัฒนาแล้ว มีการนำเทคโนโลยีอะไรมาใช้ในการบำบัดน้ำเสียจากอุตสาหกรรมหนังและสิ่งทอบ้างครับ อันดับที่ สาม บังกลาเทศครับ เดินทางมาที่อันดับที่ สาม นั่นก็คือบังกลาเทศครับ ประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก บังกลาเทศประสบปัญหาน้ำเสียรุนแรงจากความหนาแน่นของประชากรและอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเสื้อผ้า แม่น้ำสำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำบูริกางกา ใกล้เมืองทากา ได้กลายเป็นแหล่งทิ้งสารเคมี ขยะ และน้ำเสียจากโรงงานที่ขาดระบบบำบัด ทำให้แม่น้ำเหล่านี้มีสภาพเน่าเสียจนแทบจะไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและวิถีชีวิตของผู้คนหลายล้านคนที่ต้องพึ่งพาน้ำจากแหล่งเหล่านี้ เพื่อนๆคิดว่ามาตรฐานการผลิตสินค้าส่งออกควรมีข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดกว่านี้หรือไม่ครับ อันดับที่ สอง อินโดนีเซีย เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับที่ สอง นั่นก็คืออินโดนีเซียครับ ประเทศที่มีชื่อเสียงด้านความงามของเกาะต่างๆ แต่กลับมีจุดด่างพร้อยเรื่องมลพิษทางน้ำ อินโดนีเซียเคยถูกธนาคารโลกจัดให้เป็นประเทศที่มีแม่น้ำที่ปนเปื้อนมากที่สุดในโลก นั่นคือแม่น้ำชิตารุมในเกาะชวาตะวันตก แม่น้ำสายนี้มีโรงงานทอผ้าและโรงงานอื่นๆกว่า สองพัน แห่ง ปล่อยของเสีย สารตะกั่ว สารประหลอด และสารพิษอื่นๆ ลงในน้ำโดยตรง ทำให้ระดับสารพิษสูงกว่ามาตรฐานถึงกว่าร้อยเท่า ส่งผลให้ผู้คนหลายล้านคนต้องใช้น้ำที่เป็นพิษนี้ในการดำรงชีวิต เพื่อนๆทราบไหมครับว่าการมีสารประหลอดและตะกั่วในน้ำดื่ม ส่งผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์อย่างไรบ้างครับ อันดับที่ หนึ่ง อินเดียครับ ด้วยจำนวนประชากรที่มากที่สุดในโลก การพัฒนาที่ไม่เท่าเทียม และการขาดระบบสุขาภิบาลที่ดี อินเดียเผชิญกับวิกฤตมลพิษทางน้ำที่รุนแรงและครอบคลุมที่สุด โดยเฉพาะแม่น้ำคงคา Ganges River ที่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์และสายน้ำหลักของคนนับพันล้าน กลับกลายเป็นแหล่งรวมของน้ำเสีย สิ่งปฏิกูลดิบจากเมืองใหญ่ ของเสียจากอุตสาหกรรม และแม้กระทั่งการทิ้งซากศพทำให้มีแบคทีเรียและสารพิษในระดับที่สูงกว่ามาตรฐานความปลอดภัยหลายร้อยเท่า แม้จะมีความพยายามในการฟื้นฟู แต่ปริมาณมลพิษที่ถูกปล่อยออกมาในแต่ละวัน ก็ยังคงทำให้แม่น้ำสายสำคัญนี้อยู่ในสถานะวิกฤตอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้การแก้ปัญหามลพิษทางน้ำในอินเดียเป็นไปได้ยากครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับประเทศที่มีมลพิษทางน้ำในระดับวิกฤตสุดๆในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ได้ชี้ให้เห็นว่าปัญหาน้ำเน่าเสียนั้นเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลก และประเทศในเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วกำลังแบกรับภาระที่หนักหน่วงที่สุด เพื่อนๆคิดว่าประเทศเหล่านี้ควรจัดลำดับความสำคัญระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรให้สมดุลกัน ถ้าคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือมีเรื่องราวที่อยากจะแลกเปลี่ยน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดทุกเรื่องราวดีๆ สรุปจบใน หกร้อย วิแบบนี้อีก ก็ฝากกดติดตามช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ